สวัสดีครับ กลับมาพบกับ NGG Analysis ประจำวันที่ 10 มีนาคมนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับในรัสเซียกับยูเครน ตอนนี้เนี่ยมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับในฝั่งของรัสเซียกับยูเครน ล่าสุดนะครับเมื่อคืนเนี่ยมีคำแถลงการจากผู้ช่วยประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับเขาบอกว่าพร้อมที่จะแก้ปัญหาทางการทูตด้วยสันติ แล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยประนีประนอมกับทางรัสเซียคำแถลงการจากผู้ช่วยประธานาธิบดีนะครับก็ดูแล้วเป็นสัญญาณที่ดีในการยุติสงครามมาตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ประเด็นนี้ก็ช่วยลดความร้อนแรงของราคาทองคำนักลงทุนเนี่ยเริ่มเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย สถานการณ์เนี่ยเริ่มดีขึ้น ราคาทองคำนะครับขึ้นไปทำนิวไฮทดสอบแนวต้านสำคัญตอนปี 2020 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาทองคำก็เริ่มปรับตัวลงมานะครับทะลุตรงจุดพักตัวตรงบริเวณ 2030 นะครับแล้วก็ลงมาทดสอบตรงบริเวณแนวรับที่ 2,000 ตอนนี้นะครับทางฝั่งของยูเครนยอมเจรจาสันติแล้วนะครับแต่ว่าทางฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยบอกว่าไม่ยอมรับการพูดคุยด้วยสันติของยูเครน ตลาดหรือว่านักลงทุนตีความเป็น 2 แบบ แบบแรกคือไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมายความว่าคำพูดที่ทางรัสเซียออกมาแถลงการเนี่ยไม่ได้สร้างผลกระทบ ในกรณีนี้เนี่ยส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงมีโอกาสปรับตัวลง เพราะว่าไม่มีเหตุการณ์หรือคำพูดจากทางรัสเซียที่ดูแล้วสร้างผลกระทบให้กับทางยูเครน กับในกรณีที่2นะครับในกรณีที่2เนี่ยทางรัสเซียยังมีท่าทีที่ลุกลานยูเครน หรือว่ายังคงเปิดฉากโจมตีต่อ ถ้าในกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นราคาทองคำปรับตัวกลับขึ้นไปทดสอบที่ high ที่ 2070 ได้อีกครั้งหนึ่ง ต้องรอดูว่าหลังจากนี้ทางรัสเซียเนี่ยเขาจะออกมาพูดหรือว่ามีการกระทำจากทางรัสเซียยังไง ทางฝั่งของยูเครนในตอนนี้นะครับไม่ได้มีท่าทีที่ต้องการประกาศสงคราม ส่วนทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยออกมาแถลงการแค่ยังไม่ยอมรับการเจรจาทางสันติของยูเครนนะครับแต่ไม่ได้มีท่าทีอย่างอื่นเพิ่มเติม ในมุมมองส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้สร้างผลกระทบ ถ้าในกรณีที่รัสเซียได้ข้อสรุปว่าทุกอย่างจบพูดคุยเจรจาสันติ ราคาทองคำจะปรับตัวลงไปมากกว่านี้ อาจจะลงไปทดสอบที่บริเวณแนวรับโซน 1,900 ถ้าหากว่ารัสเซียยอมเจรจาตกลงสันติกับทางยูเครน แล้วก็เดี๋ยวไปดูในฝั่งของราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับ ทาง UAE นะครับหรือว่าทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยบอกกับทาง OPEC ว่าจะเพิ่มกำลังผลิตน้ำมันเพื่อแก้ปัญหาเรื่องราคาน้ำมันที่อยู่ในภาวะวิกฤตในตอนนี้ ซึ่งทางกระทรวงพลังงานของอิรักเองนะครับเขาก็ออกมาแถลงการว่าเขาต้องการที่จะเพิ่มกำลังผลิตเพื่อแก้ปัญหาภาวะราคาน้ำมันแพง หลังจากที่ราคาน้ำมันนะครับเดินหน้าปรับตัวสูงขึ้นกว่า 130 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพื่อแก้ปัญหาราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้นนะครับในตอนนี้ถ้าดีลระหว่าง UAE กับ OPEC นะครับเป็นไปได้ด้วยดี เราจะเห็นราคาน้ำมันดิบปรับตัวลง เนื่องจาก UAE เริ่มเพิ่มกำลังผลิตเพิ่มขึ้น พอกำลังผลิตเพิ่มขึ้น ราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลง เราไปดูราคาน้ำมันกันนะครับ เมื่อคืนหลังจากมีคำแถลงการจากทางสหรัฐUAE นะครับแล้วก็ทางฝั่งของอิรักที่จะมีการเพิ่มกำลังผลิตน้ำมันนะครับก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวลงมากว่า 10%นะครับเมื่อคืนจาก 120 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับลงมาที่ 117 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล คิดว่าในอนาคตนะครับก็มีโอกาสที่ราคาน้ำมันเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าสามารถแก้ปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันแพงในช่วงนี้ได้นะ อีกประเด็นหนึ่งนะครับมาจากทางฝั่งของยุโรปวันนี้ตอนเวลาทุ่ม 45 มีคำแถลงการจากทางฝั่งของยุโรปที่ธนาคารกลางยุโรปนะครับเขาจะออกมาประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ย ตลาดคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมนะครับที่ 0%แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่าตัวเลขออกมา 0%เท่าเดิมนะครับราคาทองคำอาจจะปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าในกรณีที่ขึ้นดอกเบี้ย กรณีเซอร์ไพรส์ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยราคาทองคำลงนะครับคืนนี้ตอนเวลาทุ่ม 45 นะครับรอติดตาม ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับมาจากทางฝั่งของสหรัฐนะครับที่มีคำแถลงการจากที่ปรึกษาทำเนียบขาวนะครับเขาออกมาพูดว่าอย่าลืมเรื่องเงินเฟ้อเหมือนในตอนนี้นักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์นะครับโฟกัสไปที่รัสเซียกับยูเครนแล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้น ทางเปอร์ซากิบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังคงเป็นปัญหาอยู่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอยู่ คืนนี้ตอนเวลา2ทุ่มครึ่งนะครับจะมีตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่าตัวเลข CPI ของสหรัฐนักวิเคราะห์คาดการเงินเฟ้อนะครับปรับตัวสูงขึ้น 7.8% โพลส่วนใหญ่เขามองว่ามีโอกาสที่ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นมากกว่า 7.8% ถ้าตัวเลขออกมามากกว่า 7.8%นะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น แต่ถ้าตัวเลขคืนนี้นะครับออกมาต่ำกว่า 7.8%ก็ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงนะครับรอติดตามตัวเลข CPI คืนนี้นะครับก็มีผลกระทบกับราคาทองคำสำหรับตัวเลข CPI หรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อคราวนี้เราไปอัปเดตในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะครับในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับตอนนี้ทั่วโลกเริ่มกลับมาเห็นสีเขียวนะครับหลังจากที่สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับนักลงทุนเริ่มคลายกังวลนะครับก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ทั้งในฝั่งของยุโรปเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นสัญญาณสีเขียวนะครับทางฝั่งของสหรัฐเองนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นดาวโจนส์เนี่ยปิดบวกไป 508 จุดทางฝั่ง S&P เนี่ยปิดบวกไป 74.25 จุดนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ NASDAQ เองนะครับปิดบวกไป 285 จุด ถ้าเราดู heat map นะครับเราจะเห็นว่า sector ในกลุ่มของเทคโนโลยีเนี่ยก็แทบจะเป็นสีเขียวนะครับทุก sector เลยนะครับทั้ง S&P เองนะครับแล้วก็ภาพรวมของดาวโจนส์เองนะครับภาพรวมในตอนนี้นักลงทุนเริ่มกลับมาเข้าซื้อสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างหุ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ Dollar Index แล้วก็ทางฝั่งของค่าเงินบาทกันบ้างนะครับมาดูในฝั่งของ Dollar Index กันก่อนนะครับในฝั่งของ Dollar Index เนี่ยได้รับผลกระทบจากรัสเซียกับยูเครนแบบเต็มๆเลยนะครับหลังจากที่ภาพรวมตอนนี้ดีขึ้นนะครับนักลงทุนเริ่มคลายกังวลนะครับก็เลยส่งผลให้สินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง Dollar Index เนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันนักลงทุนเทขายดอลลาร์เพิ่มขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ดอลลาร์นะครับอ่อนค่าลงมาทดสอบที่ 97.83 เปิดตลาด session เอเชียมาในวันนี้ มุมมองผมคิดว่า Dollar Index น่าจะยังคง sideway นะครับอยู่ในกรอบ 97.83 ถึง 98.33 น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ไปก่อน จนกว่าจะมีปัจจัยถ้ามีคำแถลงการจากรัสเซียมีท่าทีที่ดูไม่ดีดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้น ถ้าคำแถลงการจากทางรัสเซียออกมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยอาจจะยังปรับตัวลงต่อนะครับ หรือว่าปรับตัวอ่อนค่าลงได้ต่อ ในมุมส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าดอลลาร์เนี่ยอาจจะกลับลงมาทดสอบตรง 97.83 อีกรอบหนึ่ง วันนี้เนี่ยอาจจะขึ้นมาทดสอบ high ที่ 98.24 แล้วก็ย่อตัวลงมาทดสอบตรงแนวรับตรง 97.83 อีกรอบหนึ่งนะครับในฝั่งของ Dollar Index ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับ ตอนนี้บาทยืน 33.1 ได้นะครับในมุมของบาทเนี่ยคิดว่าน่าจะยังคง sideway เหมือนกันนะครับ บาทจะกลับขึ้นไป ทดสอบ 33.23 นะครับ แล้วก็ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ จนกว่าจะมีปัจจัย ที่ชัดเจนนะครับ จากทางรัสเซียกับยูเครนว่าท่าทีเป็นยังไงต่อนะครับ ถ้าในกรณีที่ดีขึ้นนะครับ บาทแข็งย่อลงมา ต่ำกว่า 33.1 อาจจะกลับลงไปทดสอบที่ 32.71 ได้นะครับ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น สถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับ บาทอ่อนต่อขึ้นไปทดสอบ 3323 ในฝั่งของค่าเงินบาท คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของกองทุน SPDR กันบ้างนะครับ ในฝั่งของกองทุน SPDR เริ่มเทขายแล้วนะครับ หลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางกองทุน SPDR เนี่ยเข้าซื้อมาตลอด สัปดาห์นี้เป็นครั้งแรกนะครับที่กองทุน SPDR ขาย วันนี้ขายไปทั้งหมด 4.06 ตัน ถือครองสุทธิอยู่ที่ 1,067.34 จุด ก็น่าจะเริ่มส่งสัญญาณว่าท่าทีของราคาทองคำเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงพักฐานหรือมีโอกาสกลับตัวได้ ถ้าหากสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนดีขึ้น นักลงทุนก็จะเริ่มเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณกลับตัวแรกที่ทำให้กองทุน SPDR เนี่ยตัดสินใจเทขายทองคำนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ COMEX กันบ้างนะครับ สัญญาทองคำฟิวเจอร์ เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตอนนี้ราคาทองคำหักหัวลงทดสอบตรงบริเวณ 2,000 เหรียญ ราคา Gold Future นะครับอยู่ต่ำกว่า 2,000 เหรียญแล้ว ในมุมมองส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าราคากลับขึ้นไปยืนเหนือโซน 2,000 เหรียญไม่ได้เนี่ยสัญญาณแบบนี้เริ่มอันตรายนะครับ อาจจะมีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวย่อลงมาพักฐานอีกครั้งหนึ่งตรงบริเวณ 1950 สำหรับนักลงทุนที่จะเข้าซื้อนะครับ แนะนำว่ารอให้ราคายืนโซน 2,000 ให้ได้ สัญญาณซื้อยังมีอยู่นะครับ ในฝั่งของราคาทองคำ Gold Future นี่ก็จะเป็นมุมมองในฝั่งของ Gold Future นะครับ ยืน 2,000 ไม่ได้ย่อลงต่อนะครับ แนวรับ 1950 แล้วก็โซน 1,900 ถ้ายืน 2,000 ได้มีโอกาสไปต่อนะครับ ขึ้นทดสอบ High ที่ 2,050 ในฝั่งของ Gold Future นะครับ คราวนี้เราไปดูในฝั่งของราคาทองคำ Gold Spot กันบ้างนะครับ ในฝั่งของราคาทองคำ Gold Spot นะครับ ตอนนี้สัญญาณของราคาทองคำเป็นขาลงแล้วหรือยัง ในมุมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ายังคงเป็นการพักฐาน ถ้าราคาลงมาต่ำกว่าจุดพักฐานใหญ่ที่ 1960 นะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะกลับตัวเป็นขาลงค่อนข้างชัดเจน ผมรอ confirm ว่าถ้าราคาทองคำกลับตัวลงมาต่ำกว่าแนวรับ 1960 อาจจะส่งสัญญาณเป็นแนวโน้มขาลงเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าราคาลงมายังไม่ต่ำกว่า 1960 ยังคงมองว่ายังคงเป็นการพักฐานเพื่อขึ้นต่อ รอดู 1960 ราคาย่อลงมาต่ำกว่า 1960 สัญญาณแบบนี้คือผมอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองเป็นแนวโน้มขาลงนะครับในฝั่งของราคาทองคำ Gold Spot ส่วนแนวทางในการลงทุนสำหรับนักลงทุนระยะสั้นให้รอดูตรง 1960 ตรงจุดที่ผมบอกเป็นจุดเข้าซื้อนะครับ ถ้าราคาลงมาทดสอบตรงจุด 1960 มีแท่งสีเขียวขึ้นนะครับ แสดงว่าสัญญาณเนี่ยอาจจะลงมาแค่พักฐานแล้วก็ขึ้นต่อ แต่ถ้าราคาหลุดลงไปต่ำกว่า 1960 นะครับ แนะนำชะลอการซื้อเนื่องจากราคาทองคำอาจจะมีการกลับเทรนเข้าสู่แนวโน้มที่เป็นแนวโน้มขาลง ปิดทำกำไรที่ high เดิมนะครับ 2070 รอซื้อ 1960 ปิดทำกำไรที่ 2070 ถ้าลงมาต่ำกว่า 1960 1955 เป็นต้นไปเนี่ยแนะนำ cut loss ไปเลย ราคาทองคำอาจจะเปลี่ยนเทรนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมุมมองในฝั่งของราคาทองคำ Gold Spot คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของราคาทองคำ99 แล้วก็ 965 กันนะครับ มาดูในฝั่งของ 965 ระยะสั้นนะครับ แนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้นะครับ แนะนำรอย่อซื้อที่ 30750 นะครับ ตรงบริเวณ low ที่ตรงกรอบ channel ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณ 30460 ถ้าวันนี้ราคาทองคำนะครับ ย่อตัวลงต่ำกว่า 460 นะครับ แนะนำนักลงทุนปิดตัดขาดทุนไปก่อนนะครับ เพราะว่าราคาทองคำอาจจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะครับ แนะนำถ้าราคาต่ำกว่า 30460 cut loss นะครับ แล้วก็รอจังหวะในการเข้าซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปิดทำกำไรแรกที่ 31500 นะครับ แล้วก็ปิดทำกำไร 2 ที่ 32100 ตอนนี้ราคาทองคำอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างสัญญาณในการกลับเทรนแนะนำนักลงทุนระมัดระวังในการซื้อขายนิดนึงนะครับในช่วงนี้ ส่วนในฝั่งของ 965 ระยะยาวนะครับ รอย่อซื้อตรงแนวรับที่ 30400 นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าราคาหลุด 30400 ไปนะครับ แนะนำ cut loss ไปก่อน ปิดทำกำไรนะครับ ปิดทำกำไรที่ 31300 นะครับ ในฝั่งของ 965 ระยะยาว ในฝั่งของ 99 รอย่อซื้อที่ 32,000นะครับ แล้วก็ 31700 ปิดทำกำไรแรกที่ 32,400 นะครับ แล้วก็ปิดทำกำไรที่ 2 ที่ 33,200 ส่วนในฝั่งของ 99 ระยะยาวนะครับ รอย่อซื้อที่ 31600 ปิดทำกำไรที่ 32440 นะครับ แล้วก็ปิดทำกำไร 2 ที่ 33,300 นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็แนวทางในการลงทุนสำหรับนักลงทุนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หากมีคำถามนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ NGG Trade ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ได้เหมือนเดิมนะครับ อยากให้พูดประเด็นไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ